ตะวันรีวิวสวัสดีครับ ภาษา RC วันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า หน้าเบา หน้าเบานะครับเป็นอาการที่เวลาที่เราติดตั้งเครื่องบินไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้ดู CG นะครับ เวลาบินเนี่ยอาการหน้ามันเลยเชิดแบบนี้ตลอดเวลานะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดไปถึง stall ได้ เดี๋ยว stall ค่อยไปดูต่อนะครับว่าแปลว่าอะไรหมายความว่าอะไร ทีนี้อาการหน้าเบาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เซตนะครับ เวลาบินมันก็จะเชิด เชิดเหมือน Harrier ตลอด การควบคุมก็จะคุมยากนะครับ
มาดูกันนะครับ ตอนนี้เครื่องบินเนี่ยผมเซตให้มันหน้าเบาดูอาการบินเห็นไหมครับว่า หน้าเนี่ยมันจะเชิดบินแล้วหน้ามันลอยตลอด ยิ่งเราเร่งนะครับ มันก็จะยิ่งลอยเชิดสูงขึ้น เราก็ต้องใช้วิธีลดคันเร่ง พอลดคันเร่งเสร็จมันก็จะค่อยๆหย่อนลงมาหย่อนลงมาเสร็จจะตก เราก็ต้องเร่งขึ้นใหม่ๆพอเร่งเสร็จหน้าก็ลอยขึ้น นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่บินเครื่องบินทั้งปีกบนปีกกลางปีกล่าง ทุกประเภทนะครับ ถ้าบินแล้วมันมีอาการแบบนี้ หน้าลอยๆเชิดๆเนี่ยเขาเรียกหน้าเบานะครับ ก็จะต้องเอาลงมาจัดการถ่วงน้ำหนัก อย่าฝืนบินต่อนะครับ ยิ่งบินสูงยิ่งอันตรายนะครับ เพราะว่ามันจะไปเรื่อยๆเลยทีนี้เอาไม่กลับนะครับ วิธีแก้นะครับ ถ้าเกิดเผลอบินสูงไปแล้วเนี่ย ให้เรากด elevator ดันไปข้างหน้าเหมือนที่เราจะบินดันให้หน้ามันทิ่มลงนะครับ
วิธีแก้ของอาการหน้าเบาเนี่ยก็ใช้วิธีการขยับตัวแบตเตอรี่นะครับ มาข้างหน้าให้มันมากขึ้น ถ้ามันยังมีอาการหน้าเบานะครับแม้ว่าขยับแบตเตอรี่มาจนสุดแล้วเนี่ยเราจะต้องหาอะไรมาถ่วงน้ำหนักข้างหน้าให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้ได้ CG ของเครื่องบินในแต่ละลำ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุกตะวันรีวิว สวัสดีครับ